ไมค์เป็นเด็กสาวจากต่างจังหวัดเติบโตขึ้นท่ามกลางทุ่งนาและหมู่บ้านเล็กๆที่คนในหมู่บ้านรู้จักกันดีหลังจากจบมหาวิทยาลัยด้วยปริญญาด้านการจัดการธุรกิจ ไมค์ตัดสินใจออกเดินทางสู่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดสมุทรปราการเพื่อหางานทำและเพื่อสร้างอนาคตของตนเอง เมื่อถึงกรุงเทพไมค์พบว่าการหางานไม่ง่ายอย่างที่คิด แม้ว่ามีปริญญาแต่การแข่งขันในตลาดงานก็สูง เธอเดินทางไปสัมภาษณ์งานหลายแห่ง แต่ยังไม่มีที่ใดตอบรับอย่างไรก็ตามไมค์ไม่ท้อแท้เธอเชื่อว่าความพยายามและความอดทนจะนำเธอไปสู่ความสำเร็จ นอกจากการหางานการหาที่พักก็เป็นปัญหาหนึ่งไมค์ตระเวนหาห้องเช่าหลายที่แต่ก็พบว่าห้องเช่าในกรุงเทพส่วนใหญ่ราคาแพงและเต็ม ไมค์รู้สึกท้อแท้เมื่อค้นพบว่าตัวเองยังไม่มีที่อยู่ในเมืองใหญ่แห่งนี้ จนกระทั่งวันหนึ่งไมค์ได้ยินข่าวจากเพื่อนใหม่ที่เธอพบระหว่างสัมภาษณ์งานว่ามีบ้านเก่าหลังหนึ่งในเขตสมุทรปราการซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนักเพราะเป็นรอยต่อจังหวัดที่กำลังปล่อยให้เช่าในราคาถูกมากไมค์ไม่ลังเลที่จะไปดูเมื่อไปถึงเธอพบว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ท้ายซอยติดกับลำคลองบรรยากาศเงียบสงบและเหมือนกับบ้านในต่างจังหวัดที่เธอเคยอยู่ ไมค์รู้สึกผ่อนคลายทันทีที่เห็น บ้านเก่าหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นที่มีสวนเล็กๆด้านหน้าและมีรั้วไม้ล้อมรอบบ้านนี้อาจไม่ใหม่หรือหรูหราแต่มีเสน่ห์ในแบบของมันเองเจ้าของบ้านเป็นหญิงชราคนหนึ่งที่ใจดีและอบอุ่นเธอบอกว่าบ้านนี้ถูกทิ้งร้างมานานและยินดีที่จะให้ไมค์เช่าในราคาที่ไมค์สามารถจ่ายได้ ไมค์รู้สึกว่าบ้านหลังนี้เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเธอ เธอตกลงเช่าบ้านนั้นและย้ายเข้ามาอยู่ในวันถัดมา ทุกวันไมค์เดินทางจากที่พักไปยังกรุงเทพซึ่งอยู่ห่างกันเพียงไม่ถึงสิบกิโลเมตรเพื่อหางานและในที่สุดความพยายามของเธอก็ สำเร็จผลเธอได้งานในบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งที่เปิดโอกาสให้เธอได้แสดงความสามารถและเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ชีวิตใหม่ของไมค์เริ่มต้นขึ้นที่บ้านเก่าริมคลองในสมุทรปราการ แม้จะไม่ง่ายแต่เธอมีความสุขและพอใจในสิ่งที่มีบ้านเก่าหลังนี้ไม่เพียงแค่เป็นที่พักพิง แต่ยังเป็นสถานที่ที่ไมค์ได้ค้นพบตัวเองและสร้างความทรงจำใหม่ๆ ที่มีคุณค่าหลังจากผ่านไปหลายเดือนไมค์เริ่มคุ้นชินกับบ้านหลังนี้แล้วแต่ยังไม่เคยเดินสำรวจสวนหลังบ้านซึ่งอยู่ติดกับลำคลองเลยเธอจึงถือโอกาสในวันนี้หยุดนี้เดินไปสำรวจดูและในขณะที่เธอกำลังเดินอยู่ก็ได้สะดุดตาเข้ากับซากของที่นั่งเล่นริมคลองที่มีลักษณะเป็นบ่อวงซีเมนต์ ที่ถูกทุบจนแหลกละเอียดแต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรเพียงแต่เก็บความสงสัยไว้ในใจเท่านั้นซึ่งสวนหลังบ้านริมคลองมีบรรยากาศร่มรื่นเพราะเต็มไปด้วยต้นมะม่วงและต้นกล้วยมองแล้วชวนให้คิดถึงบ้านที่ต่างจังหวัดหลังจากเดินเล่นและสำรวจจนพอใจแล้วจึงเดินกลับเข้ามาบ้านเพื่อที่จะอาบน้ำและเตรียมเข้านอนเพราะพรุ่งนี้เช้าเป็นวันจันทร์จะต้องตื่นไปทำงานแต่เช้า จนกระทั่งเป็นเวลาดึกสงัดของคืนนั้นจู่ๆไมค์ก็ต้องสอดุ้งตกใจตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากนอกบ้านด้านริมคลองเสียงคล้ายกับเสียงคนกำลังพูดคุยกระซิบกระซาบและเสียงฝีเท้าเบาๆที่ดูเหมือนกำลังเดินไปเดินมารอบๆบ้านไมค์รู้สึกหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวและตกใจเพราะคิดว่าคงเป็นขโมยจะมาลักทรัพย์เธอจึงพยายามนอนนิ่งๆเพื่อฟังเสียงเหล่านั้นให้ชัดเจนขึ้น ทันใดนั้นไมค์ก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงจนเธอต้องเอามือปิดจมูก กลิ่นนั้นเหมือนกับกลิ่นซากสัตว์ที่ตายมานาน ไมค์พยายามตั้งสติและตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียง เธอเปิดไฟในห้องนอนแล้วเดินออกมาที่ห้องโถงเล็กๆที่อยู่ตรงกลางบ้าน เมื่อเปิดประตูห้องโถงไมค์ก็พบว่ากลิ่นเหม็นนั้นยิ่งรุนแรงขึ้น เธอค่อยๆเดินไปที่หน้าต่างและมองออกไปนอกบ้าน ภายนอกมืดมิดและไม่มีสิ่งใดผิดปกติ เธอจึงตัดสินใจเปิดประตูบ้านและก้าวออกไปยังสวนเล็กๆที่อยู่ด้านหน้า เมื่อไมค์เดินออกมาถึงสวนเธอได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนและใกล้มากขึ้นไมค์หันไปมองรอบๆด้วยความระวังและเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของบางสิ่งบางอย่างอยู่ใกล้กับลำคลอง เงานั้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆและดูเหมือนจะเดินวนไปรอบๆบ้าน ไมค์รวบรวมความกล้าและเดินเข้าไปใกล้ลำคลอง กลิ่นเหม็นเน่าก็ยิ่งรุนแรงขึ้น เธอเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือและส่องไปที่เงานั้นมันเป็นรูปร่างของหญิงสาวผู้หนึ่งที่สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเต็มไปด้วยคราบเลือดและเปียกชื้น หญิงสาวคนนั้นหันมามองไมค์ด้วยสายตาที่ว่างเปล่าและไร้ชีวิตชีวาแต่แฝงไปด้วยความน่ากลัวจนขนลุก คุณเป็นใคร ไมค์ถามด้วยเสียงสั่นเครือ หญิงสาวปริศนาไม่ตอบแต่กลับหันหลังเดินเข้าไปในลำคลองอย่างช้าๆและหายลับไปในความมืดไมค์รู้สึกขนลุกและใจเต้นแรงเธอไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังเจอกับอะไรแต่เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับบ้านหลังนี้ ไมค์รีบกลับเข้าไปในบ้านและล็อกประตูแน่นหนาเธอพยายามสงบสติอารมณ์และนอนกลับลงไปบนเตียง แต่ความสงสัยและความหวาดกลัวทำให้เธอนอนไม่หลับทั้งคืน จนรุ่งเช้าเธอก็ไปทำงานตามปกติด้วยอาการอิดโรยเพราะนอนไม่เต็มอิ่ม หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นไมค์ก็มักจะมีอาการหวาดระแวงและนอนไม่ค่อยหลับจนกระทั่งคืนหนึ่งเป็นเวลาประมาณเกือบเกือบจะตีสอง ไมค์ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นๆแฉะๆมาโดนใบหน้าของเธอ ไมค์จึงลืมตาขึ้นดูด้วยความสงสัยทันใดนั้นเธอถึงกับต้องกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจสุดขีดเพราะสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของเธอคือหญิงสาวปริศนาในคืนนั้นที่กำลังนั่งคร่อมและเอาลิ้นอันยาวเฟื้อยกำลังเลียที่ใบหน้าของเธอพร้อมใบหน้าอันขาวซีดเต็มไปด้วยเลือดและหนองพร้อมกลิ่นเหม็นคาวน่าสะอิดสะเอียนชวนให้ขนลุกและอาเจียนใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยหนอนดวงตาถลนบวมปูดพร้อมกับเอามือแหวกหน้าอกโชว์ให้เห็นอวัยวะภายในพร้อมส่งเสียงหัวด้วยความชอบใจ เมื่อไมค์ได้เห็นภาพนั้นเข้าจังๆเธอถึงกับเป็นลมล้มพับลงไปโดยทันที จะกระทั่งวันรุ่งขึ้นเมื่อไมค์เริ่มหืนคืนสติเธอตัดสินใจไปถามเพื่อนบ้านและเจ้าของบ้านเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเธอพบกับหญิงชราคนเดิมที่ให้เช่าบ้านและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังหญิงชรายิ้มอ่อนๆและบอกว่าบ้านหลังนี้เคยมีหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่งที่อาศัยอยู่และถูกโจรใจบาปรุมข่มขืนและฆ่าตายแล้วนำศพไปฝังที่บ่อปูนข้างๆลำคลองเธอตายไปหลายปีแล้วและบางคนในหมู่บ้านเคยบอกว่ายังคงเห็นวิญญาณของเขายังคงวนเวียนอยู่ในที่นี้บ่อยๆ ไมค์รู้สึกหวาดกลัวแต่ก็ตั้งใจว่าจะไม่ยอมแพ้เธอตัดสินใจที่จะหาคำตอบและทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับบ้านหลังนี้และค้นหาวิธีที่จะช่วยให้วิญญาณของหญิงสาวนั้นได้ไปสู่สุคติ